เผย ศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์โบราณ วิธีแก้ล้างอาถรรพ์ถอนคำสาปแช่ง ให้ตนเองหลุดพ้นอันตรายจากอาถรรพ์คำสาปศัตรูได้ผลชะงัด บทความนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอาถรรพ์คำสาปแช่ง และวิธีแก้ ความหมายของคำสาปคือคำที่ผู้คนใช้สาปแช่งว่ากล่าวกับผู้อื่น โดยมีกันอยู่หลายวิธี เช่น การจารึก การพูด เป็นต้น โดยมักเกิดจากความไม่พอใจในตัวของผู้อื่น ซึ่งจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้ มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่มีชีวิตอยู่ด้วยความทุกข์กายทุกข์ใจ บ้างก็ทุกข์เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ทุกคนมักเห็นว่าทุกข์ของตนมีมากมาย ไม่ว่าทุกข์กายทุกข์ใจก็ตาม และมักคิดคล้ายๆกันว่า ทุกข์ของตนมากกว่าทุกข์ของคนอื่น เมื่อมีความทุกข์ก็ย่อมพยายามดิ้นรนหาวิธีพ้นทุกข์ แต่ส่วนมากจะหาวิธีหนีทุกข์ในทางที่ผิดๆ แทนที่จะลดทุกข์กลับเพิ่มทุกข์ เช่น การดื่มสุราบ้าง การเล่นการพนันบ้าง จนถึงต้องฉ้อโกง ลักทรัพย์ ปล้นสะดม ลืมคิดถึงเวรกรรมว่าจะต้องตอบสนองตัวเองแน่ ไม่เร็วก็ช้า เป็นการเพิ่มทุกข์ให้สาหัสขึ้น พุทธศาสนาสอนให้เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ว่าทำกรรมใดไว้ ไม่ว่าดีหรือชั่วก็ตาม ผลกรรมย่อมตามสนอง บ้างก็รวดเร็วทันตาเห็น บ้างก็รอคอยตามสนอง ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น กรรมนั้นมีทั้ง กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม มโนกรรมกับวจีกรรมเป็นสิ่งที่คนเราชอบกระทำมากที่สุด เมื่อยามโกรธเคืองหรือเจ็บแค้นใคร ไม่อาจตอบโต้ทางกายได้ก็จะกระทำทางวาจา เช่น แช่งด่า หรือทางใจก็นึกสาปแช่งให้คนที่ก่อกรรมให้ตน หรือทำให้ตนขุ่นเคืองต้องมีอันเป็นไปต่างๆนานา จนถึงลงมือกระทำการจริงๆจังๆ เช่น เผาพริก เผาเกลือ แช่งให้มีอันเป็นไปในทางร้ายๆ จนถึงแก่ชีวิตบ้าง จ้างวานผู้ที่ตั้งตนเป็นผู้เชี่ยวชาญทางไสยศาสตร์ หรือหมอผีทำร้ายด้วยอาคม เช่น เสกตะปู เสกสายสิญจน์ แม้แต่หนังควายเข้าท้อง โดยเชื่อว่าจะได้ผลจริงๆจังๆ ทางธรรมะถือว่าเป็นการประสงค์ร้ายต่อผู้อื่น แม้จะเป็นเพียงความคิดก็เป็นบาปกรรมอย่างหนึ่ง จะต้องติดตามมาสนองให้ต้องชดใช้กรรมไม่ช้าก็เร็ว ผู้ใดมีความทุกข์กายทุกข์ใจ โดยจำไม่ได้ว่าเคยทำบาปกรรมใดไว้บ้าง หรือมั่นใจว่าไม่เคยได้กระทำไว้เลย อาจจะเป็นกรรมเก่าก็ได้ ที่เคยสาปแช่งผู้อื่นไว้ก็เป็นไปได้ ซึ่งเงื่อนไขของคำสาปแช่งนั้นพอสรุปได้ดังนี้ว่า 1. ผู้สาปแช่งต้องเป็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ทุกกาย ทุกใจ จากการกระทำของผู้ถูกสาปแช่ง ไม่ว่าผู้ถูกสาปแช่งจะเจตนาหรือจะรับรู้หรือไม่ก็ตาม 2. คำสาปแช่งจะเกิดผลขึ้นอาจต้องใช้เวลา แต่ถ้าคำสาปแช่งมีความเข้มข้นมากพอจากตบะของผู้สาปแช่งหรือพลังจิตที่แรงกล้า ก็จะทำให้คำสาปแช่งนั้นกลายเป็นจริงได้เร็วขึ้น ยิ่งหากผู้แช่งเป็นคนมีวาจาสัตย์ยิ่งรุนแรง 3. ผู้ที่กระทำผิดคิดร้ายไร้คุณธรรม มุ่งทำลายคนอื่น คำสาปแช่งของเขาย่อมไม่เป็นผล เป็นเพียงลมปากที่เลื่อนลอยเท่านั้น 4. ผู้สาปแช่งผู้อื่น คือผู้ที่อยู่ในกองเพลิงแห่งโทสะ มีแต่ความอาฆาตพยาบาทเป็นที่ตั้ง มักมีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ระทม ผลของการถูกสาปแช่งทำให้ชีวิตตกต่ำหรือติดขัดไปหมด ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่เจริญรุ่งเรือง การแก้เคล็ด อธิษฐานคำถอนแช่งทุกวัน จุดธูป9ดอก ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยขจัดสิ่งไม่ดี อธิษฐานคำถอนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ โดยพระชุมพล พลปัญโย วัดไซงาม ธรรมธาราราม จังหวัดสุพรรณบุรี อิมัง มิจฉา อธิฐานัง ปัจจุทะรามิ ทุติยัมปิ อิมัง มิจฉา อธิฐานัง ปัจจุทะรามิ ตติยัมปิ อิมัง มิจฉา อธิฐานัง ปัจจุทะรามิ ข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐานไม่ดี ถอนคำสาป ถอนคำแช่งที่ข้าพเจ้าได้ตั้งขึ้น ถึงพร้อมแล้วด้วยกิเลส ด้วยตัณหา ด้วยอุปาทาน ด้วยราคะ ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ ด้วยมิจฉาทิฏฐิ เป็นไปเพื่อความพยาบาท เบียดเบียน สร้างเวรสร้างกรรม ไม่ประกอบด้วยธรรม ไม่ประกอบด้วยวินัย ไม่ประกอบด้วยกุศล ไม่ประกอบด้วยปัญญา ไม่ประกอบด้วยบารมีที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานไว้ สาปแช่งไว้ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ทั้งหมดทั้งสิ้น และหากผู้ใดที่ได้เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า ตั้งแต่อดีตชาติและปัจจุบันชาติก็ดี และคนรักชอบข้าพเจ้าก็ดี หากมีผู้หนึ่งผู้ใดคิดร้ายกับข้าพเจ้าและแช่งข้าพเจ้าไว้ทั้งทางลบและทางแจ้ง ขอให้สิ่งนั้นอย่าเป็นโทษอย่าเป็นกรรมแก่กันและกันเลย ข้าพเจ้าขออ้างเอาพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า พระแม่ธรณี พระแม่คงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย และเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวง มาเป็นพยานว่าข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐานเหล่านั้น ถอนคำสาปเหล่านั้น ถอนคำแช่งเหล่านั้น ร้อยหน พันหน หมื่นหน แสนหน ล้านหน ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ ณถอน โมถอน พุทธถอน ทาถอน ยะถอน สิ่งไม่ดีออกไป ณคลอน โมคลอน พุทธคลอน ทาคลอน ยะคลอน สิ่งไม่ดีจงออกไป ถอนด้วยนะโมพุทธายะ หากมีสิ่งไม่ดีอยู่ในตัวลูก สังขารลูก ขอให้ออกไปด้วยเถอะ สาธุ และข้าพเจ้าขอยกโทษอโหสิกรรม และให้อภัยในความบกพร่องผิดพลาดของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ทุกชีวิตทุกวิญญาณ ในทุกสถานที่ ในทุกการทุกเมื่อเทอญ ขอให้กุศลที่ลูกถอนคำแช่งที่ผู้อื่นมีต่อลูก และที่ลูกมีต่อผู้อื่น ขอให้สิ่งเหล่านี้เป็นกุศลกลับมาให้ชีวิตลูกมีความสว่างและเจริญ นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ สาธุ จากนั้นสวดพระคาถาชินบัญชร ขอพรเสริมดวง พร้อมด้วยเครื่องสักการะคือ มะลิหอม กุหลาบสด กล้วยไม้งาม บูชาพระ ชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับค่ะ